ด่วนศาลรัฐธรรมนูญสั่งรัฐมนตรียุติธรรมหยุดปฏิบัติหน้าที่ควบคุม ดี เอส ไอ อ้างแทรกแซงอำนาจกกต.เรื่องหัวสว
ข่าวใหญ่ทางการเมืองต้องบอกว่ามาแรงแซงโค้งนะครับจากศาลรัฐธรรมนูญครับ
อืม ด่วนเลย
ที่มีการวินิจฉัยด่วนนะครับเรื่องของสวได้มีการร้อง บอกว่ารัฐมนตรียุติธรรมนะครับปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบมาพากลนั้นก็คือว่าไปแทรกแซงอำนาจของกกต.
ค่ะ
จึงมีคำวินิจฉัยออกมานะครับบอกว่าให้
หยุด
หยุดควบคุมหน้าที่ ดี เอส ไอ ครับ
คือห้ามยุ่งกับ ดี เอส ไอเลย
ห้ามยุ่งครับคุณเดชานี่นะอันนี้เป็นศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่วันนี้ได้มีการออกแถลงการนะครับผ่านข้อวินิจฉัยตามภาพที่ปรากฏอยู่ตรงนี้แหละครับ
อืม
เอาเป็นสรุปให้ฟังนะครับว่าประเด็นสำคัญวันนี้มีเยอะครับ แต่เรื่องสำคัญที่ว่านี้เนื่องมาจากว่าศาลรัฐธรรมนูญนะครับได้รับคำพิจารณาวินิจฉัย ที่ยื่นที่ยื่นคำร้องที่สวนะครับยื่นว่าท่านรัฐมนตรียุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เฉพาะกลุ่มกรมควบคุมคดีพิเศษและก็รองประธานกรรมการคดีพิเศษ เนื่องจากว่าอะไรครับประธานสวได้ส่งคำร้องไปยังให้ศาลรัฐธรรมนูญครับวินิจฉัยเลยเนี่ยนะบอกว่าเรื่องของการทำอำนาจหน้าที่นะครับมีสองคนครับคือหนึ่งละ คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
อา รอด
เป็นผู้ถูกร้องที่หนึ่งนะครับแล้วก็พันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับเป็นผู้ถูกร้องที่สองแต่เนื่องจากว่านะครับสิ่งที่ทางวุฒิสมาชิกนะครับให้มีการวินิจฉัยนั่นก็คือว่าการที่ว่าสองคนมีมติให้การกระทำความผิดทางอาญาอื่นเป็นคดีพิเศษนั่นก็คือว่าเรื่องของการเลือกสวที่ผ่านมาคุณเลชา
ค่ะ ใช่
เรื่องของการเลือกตั้งสวที่ผ่านมานะครับนี่ท่านภูมิธรรมแล้วก็คุณ
ฮั้วไม่ฮั้ว ท่านทวี
ทวีสอดส่องนะครับซึ่งคนหนึ่งก็เป็นประธานคนนี้เป็นรองประธานแล้วก็มีความเห็นเลยครับว่าการเลือกตั้งสวที่ผ่านมามันหัวกันนี่นะเพราะฉะนั้นหัวกันก็เป็นให้เป็นคดีพิเศษแล้วก็คดีพิเศษนี้ก็สั่งให้
ค่ะ อืม
ดี เอส ไอ นะครับไม่มีการดำเนินการซึ่งตอนนี้ก็ดำเนินการอย่างที่เรารายงานข่าวทุกวันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับพอ ดี เอส ไอ ดำเนินการความขัดแย้งทางการเมืองมันก็เกิดขึ้นระหว่างพรรคการเมืองนะครับที่บอกว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันสองพรรคอย่างที่รู้กันอยู่นะครับ
ใช่ ค่ะ พรรคใหญ่
ในที่สุดแล้ววันนี้ศาลรัฐธรรมนูญท่านก็วินิจฉัยแล้วนะครับบอกว่าเรื่องของอำนาจหน้าที่ของรองนายกคุณภูมิธรรมนะครับยังไม่ชัดนะครับว่าในเลือกปฏิบัติหน้าที่แต่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องนั้นก็ถือว่าเป็นการทำหน้าที่แทรกแซงอำนาจของกกต.เพราะฉะนั้นก็ขอให้มีการเนี่ยครับพิจารณาหยุด
ค่ะ
ปฏิบัติหน้าที่ควบคุม ดี เอส ไอ แล้วก็เป็นรองประธานคดีพิเศษตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยอย่างอื่นครับอันนี้เป็นข่าวด่วนมาครับ
อุ้ย ด่วนมากนะคะไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกเลยนะ
อืมครับ เออครับ
ที่มีอะไรแบบนี้ใช่ไหมคุณสุวิทย์เราไม่เคยได้เห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ
เออใช่ใช่ใช่ครับไม่เคยเห็นนะครับเพราะว่า
โอ
<laughs> สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้นะ
้ โดยเฉพาะ ดี เอส ไอ และเรื่องการหัวสสวอะไรแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูต่อเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมืองอยู่ลึกๆแหละตอนนี้หลายๆคนก็พอจะเดาออก
เออ เออครับ เออ อื มครับนั่นนะว่าไปอย่างนั้นนะครับอ่ะ
อืม
รอดูกันแล้วกันนะครับอ้าว
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย